ศาลอาญารัชดานะคะนัดสืบพยานโจทก์ค่ะในคดีที่พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนางสาวบุญรอดสายวงนายสุนทรบุญยอดและนางสาวจิตราคชเดชในข้อหามั่วสุมกันก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองค่ะ จากกรณีการชุมนุมของคนงานสหภาพแรงงานไทรอัมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริเวณหน้ารัฐสภานะคะเพื่อติดตามการดำเนินงานของรัฐบาลเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการถูกเลิกจ้าง โดยในวันดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจนำเครื่องส่งเสียงรบกวนระยะไกลซึ่งเป็นอุปกรณ์ส่งเสียงรบกวนประสาทสัมผัสทางการได้ยินมาใช้เพื่อการสลายการชุมนุม สำหรับพยานโจทก์ที่ขึ้นเบิกความในวันนี้ค่ะคือพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้นโดยเบิกความต่อศาลว่าตนเองในขณะนั้นทำหน้าที่หัวหน้าชุดเจรจาต่อรองดูแลความเรียบร้อยในการชุมนุมในเขตนครบาลเพื่อให้การชุมนุมเป็นไปอย่างสงบอยู่ในกรอบไม่ทำลายทรัพย์สินของทางราชการและก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง และหากกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกดำเนินคดี สำหรับการชุมนุมของคนงานไทรอัมที่เกิดขึ้นนั้นตนเองได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดุสิตว่ามีกลุ่มคนงานไทรอัมประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนมาชุมนุมด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ถนนพิษณุโลกถึงแยกมิสกวันจึงได้ไปเจรจากับจำเลยทั้งสามคนซึ่งเป็นแกนนำเพื่อขอเปิดการจราจรเนื่องจากจะมีผลกระทบต่อผู้สัญจรไปมา รวมไปถึงยังเป็นเส้นทางเสด็จอีกด้วยแต่กลุ่มผู้ชุมนุมกลับไม่ปฏิบัติตามและยิ่งปิดถนนเพิ่มขึ้นสามช่องทาง นอกจากนี้ยังปิดประตูเข้าออกทำเนียบรัฐบาลด้วยเพื่อต้องการกดดันนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้เห็นว่าแม้กลุ่มคนงานต้องการมาเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือในการเลิกจ้างแต่จำนวนผู้ชุมนุมเพียงเท่านี้ไม่สมควรที่จะปิดถนนถึงสามช่องทางซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมสามารถยืนบนฟุตบาทแทนโดยไม่กีดขวางการจราจรได้